ให้เต้นเองได้ โดยที่ไม่ต้องอาศัยเพื่อนลากแบบนี้นะคะ ดึงไปลากมาฉุดกระชากลากถูอยู่ในฟลอร์ กับอย่างที่สามเรียน แล้วเป็นกีฬาสู่ความเป็นเลิศเลย เรียนเพื่อการแข่งขันเพื่อการกีฬา ตรงนี้ก็อยู่ที่เราว่าเราอ่ะ เข้ามา ในวงการลีลาศเนี่ยต้องการแบบไหน ต้องการแข่งขันเป็นนักกีฬา เราก็ต้องเรียนแบบนักกีฬา เรียนแบบฝึกแบบนักกีฬา ต้องการเรียนแบบเต้นสวย เต้นสวยนะคะ แต่ไม่ได้ต้องการแข่งขัน เต้นถูกต้อง เต้นมีระเบียบ เต้นตามที่ คือลีลาศเนี่ยเขามีหลักสูตร มันเป็นทั้งศาสตร์ทั้งศิลป์นะคะ เขามีหลักสูตร ให้เราสามารถเรียนตามหลักสูตรเขาได้ แล้วเราก็จะจะเต้น เต้นได้ด้วยตัวเองนะคะ หรือใครแบบส่วนใหญ่ คือคือก็ไม่ไม่ส่วนใหญ่มันแล้วแต่นะคะ บางคนบอกว่า อยากเข้ามาแค่เจอเพื่อน เข้ามาสนุกสนุกไม่อยากซีเรียสอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่จริงๆแล้วอ่ะซีเรียสหรือไม่ซีเรียสไม่ว่าเราจะเข้ามาเต้นในระดับไหนนะคะ อยู่ที่ตัวเราว่าเราซีเรียสไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เข้ามาทุก ทุกระดับให้เข้ามาด้วยความสุข จะเข้ามาเพื่อเจอเพื่อน แล้วก็เต้นรำกับเพลงผิดมั่งถูกมั่งไม่เป็นไรขอให้ได้เต้นกับเพื่อน หรือเข้ามาเพื่อเรียน ให้ถูกหลักเพื่อที่เราจะเต้นได้เอง นะคะ หรือเข้ามาเพื่อแข่งขัน ในช่วงสามระดับเนี่ยขอให้เรามาด้วยความสุขค่ะ สวัสดีค่ะครูแจ็คสวัสดีปีใหม่นะคะ <laughs> ครูแจ็คบอกว่าบางคนชอบให้ลากครับ <laughs> นะคะ คือบางทีเขาเขาก็ เขาก็คิดว่า มันเร็วดี เวลาเวลาเข้าไปแล้วแบบว่า ก้าวขาลงฟอร์ปั๊บยังไม่เคยเรียนหรอกช่วยลากหน่อยนะเขาก็เต้นได้แล้วเขาก็ชอบตรงที่ว่ามันเร็วเขาไม่ต้องจำเขาไม่ต้องอะไรแต่จริงๆเนี่ยครูจะบอกว่า ในเราถ้าหากว่าเราไม่ต้องการเรียนเพื่อการแข่งขันสู่ความเป็นเลิศเนี่ยนะเราต้องการเรียนแค่ให้เราเต้นลีลาศได้ถูกได้สวย ครูแนะนำว่าให้เรียนให้ถูก ให้เรียนแบบถูกวิธี อ่าเรียนเรียนให้เต้นได้ด้วยตัวเองเพราะว่า ประโยชน์จะเกิดกับเราเองเลยค่ะประโยชน์จะเกิดกับเราเองเราจะได้ มีสมาธิอยู่กับตัวเราเองได้ความจำของเราเองได้ทักษะด้วยตัวเราเองไม่ไปฝาก ทักษะไว้กับเพื่อนไม่ไปฝากทักษะไว้กับผู้เต้นแนะนำว่าให้เรียนไม่ยากหรอกค่ะเพราะว่าลีลาศมีตั้งมีตั้งแต่ระดับ นะคะมีตั้งแต่ระดับพื้นฐานระดับพื้นฐานเขาก็จะให้ระดับง่ายๆนะคะให้ทรงตัวได้ด้วยตัวเอง อ่าถ้าใครที่อยากจะเต้นลีลาศนะคะครูก็แนะนำว่า เรียนแบบ เต้นได้ด้วยตัวเองแล้วพัฒนาสู่ระดับให้เราเต้นได้สวย แล้วจะเป็นความภาคภูมิใจของตัวเอง นะคะ เดี๋ยว วันนี้ เดี๋ยวครูจะมาไลฟ์ใหม่นะคะเรื่อยๆแต่ว่าไม่ได้ fix ว่าจะ กี่วันมาไลฟ์ทีจะมาไลฟ์กี่อาทิตย์ละกี่ครั้งหรืออะไรอย่างนี้จะไม่ไม่ได้ fix นะคะ แล้วก็ถ้าหากว่า อยากจะเจอกันอย่างนี้ไปเรื่อยๆก็ฝากกดติดตามในช่อง KruSao Channel ของ YouTube แล้วก็ Facebook ครูเสา เค เอส และลีลาศเพื่อสุขภาพใน TikTok ก็มีนะคะแต่ว่าไม่ได้ไลฟ์อันนี้ มาปีใหม่แล้วก็มาไลฟ์ ส่งสคสส่งความสุขปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ให้ทุกๆคนนะคะค่ะขอหัวใจ รัวๆนะคะทั้งใน Facebook และ YouTube และเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ค่ะขอบคุณสำหรับทุกๆคนนะคะที่ติดตามแล้วก็ครูสาวจะพยายามมา ไลฟ์ นะคะเพื่อเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ในลีลาศนะคะเพื่อให้คนที่รักลีลาศหรือว่ายังไม่ได้รู้จักลีลาศ จะได้เข้ามาอยู่ในวงการลีลาศเราเยอะๆลีลาศดีนะคะลีลาศเพื่อสุขภาพลีลาศเพื่อสังคมลีลาศ ได้หลายๆอย่างเลยค่ะแล้วเราพบกันใหม่ใน ไลฟ์หน้าและก็ในคลิปที่ครูสาวจะทำออกมาคลิปก็จะมีทั้ง รีลคือคลิปสั้นๆคลิปสั้นๆอาจจะ ดู แล้วก็ไม่เยินเยอะนักแล้วก็มีคลิปสำหรับ สอนหรือแนะนำลีลาศค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ ปิดตรงไหนอ่ะ